สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกๆคนนะ วันนี้เนะ่ะเรามีของเล่นมาใหม่ด้วยนะ่ะ ให้ทายว่าเป็นอะไร ไม่รู้หรอก ทายไม่ถูกใช่ไหมล่ะ ฉันซื้อมาเนะ่ะ ใส่ถ่านด้วยนะ ใส่ถ่านได้ ชาร์จได้น่ะ แต่ก็ต้องมีเลี้ยงข้าว ป้อนเพชรดีกรี โอ้โห นั่นใครนะ่ะแมนยูใช่ไหมน่ะ ถ่ายอะไรนักหนานะคนจะนอนน่ะ โอ้โห ยังน่ารักเลยนะ่ะ ดูผมสิ ผมจะสวย สลวยมากๆเลยนะ่ะ เพราะฉะนั้น ชาร์จไฟบ่อยๆนะ เดี๋ยวแบตหมด เห็นไหมอันนี้ไม่ได้ชาร์จไฟนะ่ะ แบตหมดเลยนะไปแล้วนะ วันหลังถ้าชาร์จไฟใหม่นะ่ะ เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยนะครับ บ๊ายบาย